ตรวจเช็คแอร์ ไฮเออร์ อินเวอร์เตอร์นะครับ อาการเย็นไม่ฉ่ำนะครับ บางครั้งเครื่องก็ดับปิดไปเองนะครับ เช็คดูที่คอยล์ร้อนลมก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ดูแรงดันน้ำยานะครับ อยู่ที่ สองร้อย นะครับ จากการเช็คประวัติการซ่อมนะครับ ไม่เคยมีใครมาเติมน้ำยานะครับ เป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับ เหมือนคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานหรือไม่ดูดไม่อัดนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปแอมมาเช็คกระแสนะครับ เพราะว่ากระแสก็วิ่งแค่ หนึ่งจุดสอง เองนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ ซึ่ง ซึ่งต่ำมากนะครับ เพราะตัวมันเองเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง เจ็ด แอมป์เลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ ตัว หมื่นสองพัน บี ที ยู ของ ไฮเออร์ นะครับ ก็จากนั้นแหละครับ ก็ต้องไปลองปิดเครื่องดูครับ ปิดเครื่องแล้วดูแรงดันน้ำยานะครับ ว่า balance แล้วมันเท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วถ้าน้ำยามันเยอะขนาดนี้ แรงดัน balance มันต้องมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ แน่นอนนะครับ นี่ผมก็ลองมาปิดเครื่องดูนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็วิ่งกลับไปดูที่คอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนหยุดแล้วนะครับ แรงดันน้ำยาก็ดีดมาอยู่ที่แค่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สรุปงานนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์เสียนะครับ ไม่ดูดไม่อัดนะครับ นี่นะครับ แรงดันอยู่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ แสดงว่าน้ำยาไม่ได้เยอะนะครับ งานนี้คอมเพรสเซอร์ยังอยู่ในประกันนะครับ ผมก็เลยแจ้งลูกค้าเคลมไปนะครับ สวัสดีครับ